สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย Channel ครับ มื้อนี้ก็มาฟังลำครับพี่น้อง อยู่ที่วัดบ้านค้อ ตำบลสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรครับ จังหวัดศรีสะเกษ งานบุญสังฆทานครับ อักษดาทีมซาวด์ศรีสะเกษ ตอนนี้กำลังสิลองซาวด์ครับ กำลังสิเช็คซาวด์ โอ้ เบสข้างละแปดใบ ข้างละสี่ใบ โอ้ กำลังลองซาวด์ครับ เบสข้างละแปดใบ ยกกลางข้างละสี่ใบ ฝนตก
ธุรกิจเหมือนเดิมครับ
ตัด ตัดบ่
แสดงให้สงสารทิ้งความทุกข์ลืมปัญหาสารพันแล้วมามันโดยกันด้านหน้าเวทีครับ ศรีสะเกษแดนปราสาทหอมข้าวหอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จเขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี นี่คือคำขวัญของจังหวัดศรีสะเกษและเป็นที่ตั้งของพวกเราสำนักงานชักนิดาธุรกิจบันเทิงครับ สุดยอดสำนักงานดังสำนักงานดีสำนักงานเด่นครับสำนักงานชักนิดาธุรกิจบันเทิง ร่วมกับสุดยอดเครื่องเสียงดังเครื่องเสียงดีเวทีมาตรฐาน อัศนาทีมสาวศรีสะเกษพร้อมด้วยอาจารย์นักดนตรีจากทีมงานลำดวนการดนตรีครับภูมิใจเสนอลำซิ่งคู่ขวัญคนรุ่นใหม่ แดนเกลิกคนต้นแก้วโลตัสนิพาพรจันเมือง พร้อมด้วยสี่สาวสวยจากทีมงานชะนิดาแดนรับใส่พี่ดองทีมงานเจ้าภาพพี่ดองบันขอเปิ้ลโซโกโซกนครับ
จะฝากวอนวอนแฟนทั่วแดนทุกคน ให้มีสุขล้น ทุกคนอย่าได้คลอนแคลนฝากบทเพลงนี้มอบให้มิรักทั่วแดน ขอบอกให้แฟนทั่วแดนขอแฟนเมตตา
ฮะ พ่อแล้ว
สาวบ้านป่าจากกันตรมวอนแฟนหวังเอาคะแนนจากแฟนๆช่วยกรุณา
เออ
นิพาพรคนนี้ช่วยเชียร์ให้ดังเถิดนาลูกสาวบ้านนาขอมาลัย มิตรรักแฟน แฟนเหนือใต้ทางใดให้ซอยแฟนเหนือใต้ทางใดให้ซอยสาวลาวหุ่นน้อยยังคอยทางส่งเสริมฟ้าสิเริ่มมาทันโด่งทันดังว่าแรงใจศรัทธาบุญเสียน้ำอยู่บุญคุณหามีงานให้ซอยบุญคุณหามีงานให้ซอยงานเล็กๆเด้อละแม่งน้อยๆหนูนี่บ่เพียงจบครบสิ้นทุกส่วนมวลอันไว้และมีศรัทธา ให้ไปหาน้ำเอิน บังเอิญวาสนาเหมือนกำมาบัง สิ่งที่เคยหวังพังมาลายสลายแล้วหนอ ตาสุดที่รักหล่นมาจากไม่มีวันรอ แม่อ้อน้ำตาคลอมือถือไม้หัวใจมาลาย จากไปแล้วไว้แค่รอยเล็บมือ ที่ตายเคยถือคือไม้เรียวเที่ยวสอนให้จำ สั่งสอนลูกหลานหวังใจได้เป็นหมอลำหนูนี้ยังจำน้ำคำลำสอนไม่ ลืมบ่ได้ละคุณตาเคยสอนลืมบ่ได้ละคุณตาเคยสอนแต่สำนักยังดีคนคอยน้ำอยู่คอยสู้ให้ละหนูดังมีเสือได้หากินเนาะละแม่นสุมือสุมือเอ้ยสุมือสุมื หนูนี่บ่ลงกันขาดเขินแรงใจ ช่วยเชียร์หนูบ้าง คงพอมีทางสิดังได้ หมอลำสิดีสิดังได้ค่ะ ย้อนแรงเชียร์แรงใจจากมิตรหมอแคน แฟนหมอร้องหมอลำ ซอยเชียร์ ซอยเบิ่งแยงฮักแพง อีกหนึ่งทีมงานน้อยๆ ในกันละกันนะคะ ขอบคุณเจ้าของมาลัยน้ำใจทุกๆ ท่านด้วยนะจ๊ะ ฮักลาวผาแต้ม เขื่อนลำปาว สองผลงาน ก่อนร้องก่อนลำค่ะอาจารย์ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณพ่อด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อาทิตย์ขึ้นไกลในสายยาม วิวงามงาม มื้อนี้เปื้อนน้ำตา แสงอาทิตย์ส่อง แม่น้ำโขงมันเวหา เศร้าคงเจียมมื้อนี้คนรักลา ยืนเทิงผาเบิดแฮงลาลอย มีไม่จอยบ่สมรอของทา คำสัญญาบ่มีความหมายจากกันหน่อย ใส่ว่าสิฮักดังภาพเป็นสีบ่ลบคอย ตัวให้คอยน้ำตาย้อย บอกเวลา ยืนของทางยิ้มหาละแสงขึ้นน้ำเด่น เห็นแนวกระเจ้ามันเราใจ นัดน้องไว้ละมีไม้ของแทน เอิ้นว่าแฟนมันกันเรื่องหลัง คนมาถาน้ำตาย้อยหลัง ผิดหวังหักลมผสมน้องหาเค ตะวันแดงโหรักวันใหม่ ตาแต้มสดใส หมอกไหลงามตา มีคนยืนเดียวดาย มื้อนี้ฮักพายถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มาแดงคือสีแต้มผา เห็นไหมปากหน้า ง่ายแท้นอใจชาย หมดความหมายคือหมอกจืดแสง ความรักอ่อนแรงมันลาลอยมาใจ ภาพเป็นสี 3,000 ปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไป เบิ่งหิวของกันลาวไทย น้ำตาไหลลงยาวยาว เชิญ เชิญ ลมหนาวตำหัวใจตึง ลมหนาวตำหัวใจตึง นั่นความคิดถึงกะดึงอ้ายบ่อยู่ ทั้งคู่มันปวดเจ้าเจ้า หนาวฮ้อนตึงใส่กัน มีคนกอดกันละให้ลงเปิดหู เดินเคียงคู่และเซลฟี่หวานฉ่ำไทย จะดำและช่างทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเด้อ